ณ เมืองแห่งหนึ่งได้มีแสงประหลาดตกลงมายังโลก <laughs> ไม่ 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 เอาใหม่ เอาใหม่ ณ เมืองแห่งหนึ่งได้มีแสงประหลาดตกลงมายังใจกลางเมือง แล้วก็ตกลงมาใกล้กับชายคนนี้ แล้วก็มีเสียงแบบว่า ทำให้ชายคนนี้เกิดสงสัย แล้วก็เดินไปดูว่าสิ่งที่ตกลงมานั้นมันคืออะไรกันแน่นะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม ผมได้ยินเสียงอะไรแล้วมันเป็นผีอ่ะ
หลังจากที่เขาเดินตามต้นตอของเสียงมา เขาก็ได้มาเจอกับวัตถุประหลาดที่มีทรงสี่เหลี่ยม และเขาก็งงว่ามันคืออะไรกันแน่ ด้วยความสงสัย เขาจึงยื่นมือเข้าไปจะจับมัน แต่ก็เกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น สิ่งของนั้นได้เปลี่ยนเป็นอาวุธปืนทันที และปืนก็ยิงแบบอัตโนมัติ ทำให้กระสุนบางส่วนนั้นพุ่งไปที่เมือง ทำให้ปืนนั้นลั่นไปโดนกระจก และทำให้ชายคนนี้ต้องจ่ายเงินค่าซ่อมกระจกอย่างน่าสงสาร เป็นอันจบบริบูรณ์